Hello everyone
Hi.
<laughs> ทำรายการ
Oh hi สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า อ้าว
We're gonna play golf.
ทำรายการเนี่ยวันนี้จะมาไดร์ฟกอล์ฟกันเหรอ
Golf.
Do.
ดูอะไรคะ เล่นไดร์ฟกอล์ฟเหรอ
Okay, Sophie, you wanna watch me?
Yeah.
Oh, one, two. I beat you. Hey, that's not yours. <laughs> I got you. Okay, come on. อันนี้ของบูนะ Come on.
ไม่เป็นไรลูกเล่นไปเลยเล่นไปเลย
Oh, Sophie, go.
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง worry บูนะเลยเล่นไป
Oh. Oh.
Hey, that's mine. That's mine. Sophie, that's ของพี่แดนเดี๋ยวมันพังนะคะ Hey, what's wrong?
ได้หรือเปล่า ไหนดูไหนไหนตั้งต้นตรงไหนลูกตั้งต้นตรงนั้นเหรอ
ได้ครับ
อ้าว go
Oh,
เฮ้ย
oh.
ไม่เข้า
Uh,
โอ
okay, I get one more.
้
That goes it.
turn ใคร turn ใคร
No, that's cheating.
Sophie, I'm waiting for you.
turn ใคร turn ใคร
Okay, come on, Sophie, let's go play.
มาโซฟี่ turn โซฟี่เร็วเร็วมา come on come on
Ma, Sophie, come on.
Okay.
ตั้งลูกให้น้องเลยลูก
Okay, come on. เออให้น้องดีๆแบบ
เอาใกล้ๆหน่อยเอาใกล้ๆ ไม่เป็นไร no worry เออ ตั้งไปเลยสามลูกคนละที่
There you go. Um อันหนึ่งตรงนี้
ไกลเกินไกลเกินแล้วไกลเกินไกลเกินพี่แดน
อันนี้ของในนี้เหรอโอเค ตรงนี้
ให้น้องเล่นไปก่อน
ตรงนี้
อ่าโซฟี่อ่ะ
No, no.
โอ้โห โอ้โห เย
Yeah, my turn.
้
No, I lose.
เฮ้ยพี่แดน
Sophie, your turn. Your turn.
I lose.
บูนัสมาบูนัส
I just lose.
มาพี่แดนมามาเล่นกับบูนัสเลยถ้างานน้องไม่เล่นแล้ว
โอเค โอเคกลับมาตรงนี้
มาจะเล่น
อืม
ให้ให้ใครก่อน พี่แดนก่อนบูนัสก่อน
เออโบนัส
มาขอห่างๆห่างๆงี้มางี้มางี้ เออ
โอเคไหม
ทำไมมันได้มันตีไม่ได้อย่างเงี้ย
ตรงนี้โอเคมันมันมันแฟร์มันแฟร์ต้องทำอันนี้อย่างเดียว
เออเออเออ
อันนี้ได้อย่างเดียว
โอเคปูนัดว่าอันนี้แหละตีดีแล้วเด็กๆว่าอะไรคันตูดอ่ะ โอ
อ๋อโบ้นัสเออ
thank you ค่ะ
โบนัสคัดเอาออกมาจากตรง
เอาเอาของ
นู่นไงโซฟี่สีชมพูไงลูกสีชมพูอ่าวางวาง
Here you go. Oh, sorry.
พี่แดนทำน้องดีๆ
ที่จะมีพลังเยอะเกิน Here you go. Here, Sophie.
เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ
Thank you Daniel.
เล่นกันดีๆอ้าวอ้าวโซฟี่ turn your turn your turn
Whoa.
your turn your turn
Okay, Bunat, your turn.
ฮะ my turn เหรอ
This one. This one.
มันหมดแล้วลูกมันมีแค่นั้น
Bunat, this one. Yours. No กันอันนั้นของโซฟี่ใช่ไหม
นั่นไหนให้บุได้ตีเนี่ยเหรอ
โบนัสเงินขาวใช่ครับ น้องทำแบบนั้น
แล้วมันก็ต้องชนกันไหม
ชนกันไม่เป็นไร
โอ้โห
โอ้ย น้องจะเอาอันนี้อันใหญ่ yes โอเค.
โซฟี your turn
โซฟี่ your turn
โซโซฟีบุญดลของโซฟีนะ เออแค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวอ่ะ
Yay!
Very good very good here
เฮ้ย
เอ้ยบุญบุญ
อะไรอ่ะ
No, try again, try again.
อ่ะ อ่ะอ่ะโอเคไทย เกต
Try again try again บุญ try again บุญ try again
ให้มาได้ไทยเกตเหรอ
Thank you เออ
เย้
เดี๋ยวนี้มันสีเหลือง
Thank you เอามา
เฮ้ย
start start ใครก่อน turn ใครก่อน
โซฟี
อ่ะโซฟี่ไปโซฟี่วางลูกเลย
อู้
วางลูกเลยค่ะ
เฮ้ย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  come here come here
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
come here
ปล่อยเลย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 ลูกปล่อยเขาปล่อยเขา
come here Okay
เอาเลย go
oh okay okay I start right here นะ I start right
พี่แดนพี่แดนพี่แดนสูงแล้ว พี่แดนความสูงพี่แดนสูงแล้ว พี่แดนสูงแล้วต้องได้ได้ก็มันต้องแบบใช้ความสามารถ
okay
เอ
Okay
อโหเห็นไหมเกือบได้แล้วพี่แดนอะโบนัสบ้างดิ
Sophie move Sophie move
โอ้โห อะไรอ่ะนี่ตีไม่ดีเลย อ่ะ
You can try again. You can do it right here.
Got it in บูนัสยังจะเปลี่ยนกันหรือเปล่าหรือตีเป็นกับนั้น
มา
ไม่ตีได้
โอเค
อ่ะสีสีเหลืองละโอเค Sophie you you come over here Sophie come over here
อ่ะ พี่
Mine's the big one.
Come on Sophie come over here Come on Sophie over here
เล่นเกมมันต้องท้าทายลงมันต้องห่างๆพี่แดน พี่แดนใกล้ไปมันไม่ได้มันมันแบบมันไม่ท้าทายมันง่ายเกิน easy อ่ะ
แบบนี้ แบบนี้หรือเปล่า
Yay!
เออ เออ
Okay you ready
อ่ะไป
move
go เฮ้ย สุดยอดอ่ะ พี่แดนเกือบแล้ว
คุณนายขา
ขาลูก ดู ลุ้นลุ้นลุ้นเชียร์บูรัต
Get up get up Come here you let me
บูนัทได้เห็นไหม
อ๋อคุณน่ะ
ได้โบราณได้แล้วนะ
คุณนัทไม่ได้อยู่กับพวกพี่หรอในนั้นน่ะ
ไม่ต้อง
เอาไม่เป็นไร ไปต่อไปโซฟี่เร็ว
Sophie go
อ้าวโซฟี่โชว์โชว์โชว์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เอาพี่แดน
ดึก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 โอเค
พี่แดนตรงนั้นแหละ
move
เอาห่างๆ เราจะได้แบบ
อ๋อ
โอ้โบนัสนะ
อุ้ย that goes
ก็โดนหัวนะเฮ้ยสัมบอพี่แดนดูแน่เห็นไหม
บุนันดีกับมันนั้นอะ
เห็นไหม
yeah
ไม่ได้ต้องอย่างนี้เลยตรงนี้เลยพี่แดน เก่งจริงตรงนี้เลย เก่งจริงตรงนี้เลย
โอเคโอเค โอเค โอเค
ให้สามลูกอะวันจบจบก่อนหยุดก่อน
โอเคโอเค
ใครจะเข้าอะ
อันนี้ไม่ดี
two สี่ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
อันนี้ยากอ่ะ เอ้ยเพิ่งเพิ่ง I get two try each
มาเลยมาตั้งลูกให้บูนัสเลย ตั้งลูกให้บูนัสเลย เดี๋ยวพี่เล่นไหมอ่ะ มา
อันนี้ได้สามลูก
ต่อไป
โอเค
ต่อไปใครก่อน ต้องตีตรงนี้นะ
ตรงดีตรงนี้นะ
อ่าอ่ะให้ให้โซฟี่ก่อน อ่ะโซฟี่ ให้สาม turn
No, not.
สาม turn สาม
ไม่ได้โซฟี่โซฟี่
turn เร็วต้องเร็ว เร็ว
you gotta go here it's the rules
เออตีแรงๆตีแรงๆไม่
No.
ไม่ได้
เป็นไรตีแรงๆลองดูลูกลองดู
อันนี้ competition
เออมาอีกแล้ววางพี่แดนวางลูก
โอเคเอาที่อัน
เดี๋ยวพี่แดนวางลูกให้ไง
Mm.
Come on you get three
เออ
Here.
ตีแรงๆลูกตีแรงๆ
Come on
No, it has to be in the middle.
here here come here
In the, in the middle.
here in the
พี่แดนปล่อยน้องเลย
No.
middle in the middle in the middle right here look right here look
ปล่อยน้อง
I show.
แรงแรง
Hey, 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 one more, one more, one more, go. Okay, <laughs> go, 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 go.
เฮ้ย
Ah!
อ่ะอีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
เร็ว one more one more
one more, you have one more.
นู่น เฮ้ย น้องตีตลกมากเลยพี่แดน
My turn.
โอเคไม่มีปูนัทปูนัทแล้วปูนัท
The other
มา turn โบนัสแล้ว
แล้วต่อไปพี่แดน again
turn โบนัส turn โบนัส turn โบนัส turn โบนัส
ต่อไปพี่แดนไม่รู้ได้นั้นพี่แดนชนะสามลูกเลย
ดูดูดูโบนัสตี ดูอย่างนี้นะนี้ โอ้
อย่างนี้นะ
มา
อย่างนี้นะ
โซฟี่ดู
โซฟี่ขยับ โซฟี่ออกมา ออกมาครับ
โซฟี่ดูดู
Come out come out
โอ้ย
come out
มันโม
I told you
Basketball.
โอเคพี่แดน my turn เอ๊ะตรงนี้นะ
เกือบ น้องหนาวไหมนี่ ใส่เสื้อกันหนาวไหม
ไม่ไม่หนาว
หนาวต้องเข้าบ้านแล้วนะ
อือฮึ
พี่แดนลุย เฮ้ย ยัง
อุ้ย
เกือบไปพี่แดน
Then you die. Then you die.
โซฟี่ขยับออกมา
ยังมาโซฟี่มา
Then you die.
ต่อไปโซฟี่มา โซฟี่ turn โซฟี่มา
I got it all in ทั้งหมดเลย
I don't.
มันต้องท้าทายเรามันต้องอยู่ไกลๆอย่างนี้แหละถูกแล้ว
One.
น้องจะได้ตีเอ่อจะได้จะได้รู้ว่าเรา
คุณโซฟี่ตีเก่ง come on
เรามีความแม่นแค่ไหนเอา
come on
Yeah.
โซฟี่ตีแรง
Sophie ต้องตีจากตรงนี้แล้วนะ one more only one ไม่ไม่ไม่ you can't move it you can't move it
ปล่อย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 
I want it in the middle.
but it's the rules Sophie okay
ปล่อยเลย
But it will not go
ปล่อยเลยปล่อยเลย
there in the middle you have to stay
in.
ปล่อยเลยลูกปล่อยเลย
there you want hit
เฮ้ยสุดยอดมาอีกสองลูกแล้วอีกสองลูก
เฮ้ย มา here
นู่นนู่น
it's random
เออ
มีแล้วมี
one two three โอ้ยโซฟี่เก่งมาก โอ้
โอ้ย come here one more one more
ย one more one more one more
right here
one two เอ้ย
เอ้ย
ไปไกลแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
okay okay
One more time.
no this time do not
เทอร์โบนัสเทอร์โบนัส
come on ออกมา
พี่ดู
ออกมา Ow you hit me in the face
โอ้ ยอันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห
What are you doing
แหมพี่แดนทำเป็นว่าหมูนัดเถอะอะไรอย่างเงี้ยหมูนัดก็เฉียดแน่
นี่ต้องทำเก่งกว่าโบนัสอีก
ไม่เป็นไรบุญนะ
โบนัส
อืมขอบคุณค่ะลูก
เดี๋ยวบุญนัททำอีกเดี๋ยวบุญนัทเก่งขึ้นมา
ดู
ขอบคุณค่ะโซฟี่อ่ะโซฟี่ต้องเก่งเหมือนกันนะ โอเคไหม ดูพี่แดนดิดูพี่แดนดิ
เอ้ย
เร็วโอ้โหไม่เข้าเลยพี่แดนไม่ก็
อันนี้มันยาก มันไม่มีแบบพัดที่แบบ
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกคือแล้วเกมเขาเขาเล่นกันได้
โอ้ you wanna
อะได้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 
yeah yeah ไม่ยากหรอไม่ยากหรออืม
เกือบเกือบเกือบเอามาอ่ะให้เล่นให้เล่นอีกคนละ turn เดี๋ยวเข้าบ้านละ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย พังพอดี
พังแล้วเอามาเอามาให้พี่เล็กซ่อมก่อน มันจะโซฟี่ดูนี่เห็นไหม
พังแล้ว
พังแล้วเห็นไหมแต่นะ No no I fixed it
fix fix พี่แดน fix ให้ โอเค อ่า โอเค ไปอ่ะอันไหนก็ได้ อ่ะไป
อันนี้
อ่ะตีเออ อ่ะ ให้น้องลูก อ้าว เย้หุยเก่งเก่งตีงี้แหละ ตีงี้แหละ ตีอย่างเงี้ย เฮ้ย เกือบเลย โอ้ยเอ้ยเกือบเข้าแล้วพี่เก่งเขาพี่เก่งมาก
พี่กลัว พี่
ไม่
โซฟี่
กลัว
เป็นไรลูก
โบนัสอ่ะ
เก่ง ต่อไป turn ใคร turn บูนัสเหรอ
โอ้ โบนัสใช่
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
มา
ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนั้นตรง
เอาตรงไหนก็ได้
เฮ้ยอะไรนะ
นี้ตรงนี้
เฮ้ยดูดูดู ดูดู
Tell me
โอ้โห อะไรอ่ะ
ready แล้ว Sophie come on
อะไรอ่ะ
come on Sophie come on
ไม่ใช่ตีแรง
Sophie ออกมา
โอเคโอเค
Sophie ออกมาออกมาออกมา
ไม่ใช่ตีแรงแรงอย่างนี้
โอเค โอเค
ออกมาออกมาออกมาให้ดูนะ
โอเค
อ่ะอ่ะ
Wait are you okay
โอ้โห
Are you okay
ไม่เป็นไรลูก
พี่นายแค่อุ้มเธอออกมา
ทำไมกะ ทำไมกะ
ไม่ใช่อุ้มแบบเนี้ยโอ้
ค่ะอ่ะอ่ะอ่ะไปไปอ่ะโซฟี่อ่ะโซฟี่ตีแทนบูนัสอ่ะโซฟี่ตีแทนบูนัสตีเลยค่ะ
ไม่ต้องไปแบบนี้ อ๋อโซฟี่โอเค
ตีเลย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยสุดยอดอ่ะเกือบอ่ะ
No,
อ่ะอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งมาเร็ว
come on, right here, right here.
No, here,
เอออาเฮียอาเฮียเออเออเออเฮียพี่เออ
in the middle.
You cheated.
อุ้ยลูกแรงมาก ลูกแรงมาก
ไม่ต้องทำอย่างนี้
turn พี่แดน turn พี่แดน
น้อง Okay, Sophie, move.
Do it like when I did. Do it when I did.
โอ
No, not when I do it.
้
Sophie, did I ask?
Just like,
No, I did not. So be quiet.
look, look.
เฮ้ยเฮ้ย
Only,
Hey!
only Daniel, like
ไม่ได้อะ
this.
I don't care. Watch. Oh, like this? Wait,
เฮ้ย
Sophie,
ระวังจะโดนเนาะวิพี่แดนมันแรงไป
Like that?
Yeah.
โอเคตอนนี้พี่แดนทำจริงหรืออันนึงโอเค
ลูกบุบหมด
wait Sophie wait for me โอเคพี่แดนกลับมาแล้ว
You cheated.
No, because you told me to and I didn't want to.
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ มาพอพอพอ
My turn, my turn.
ไป your turn your turn ไป your turn
โอเค พี่แดนชนะ พี่แดนมีอันเดียวเลยพี่แดนได้อันเดียวโอเค again again
ได้ไหม
On the middle.
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ I'm kidding You're gonna break it
มันหนาวแล้วป่ะเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ว้า วเย้
อย่าเพิ่งโซฟีดูนะกับอันเนี้ยมันจะขึ้นดูนะ
โอ้พี่เก่งมากอ่ะ
กับอันเนี้ยต้องตีอ่ะ
โอ้พี่เก่งมากโอ้พี่เก่งมาก
เฮ้ยทำไมมันดูมันเหมือนอ๋อต้องตีแบบนี้ทำไม่
พี่แดตีแรงแล้วหักหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยัง
โอ้โห
นี่
โอ้โห โอ้โห ดูท่า ดูท่าไหนยังไงคะ ยังไงคะ โอ้ย้
ไอ
เอ้ยอย่าโดนพี่แดน พี่แดนอย่าเหยียบเดี๋ยวมันลูกเละหมดลูกเอ้ย
My turn.
โอเคโอเค
เล่นให้มันพ้นวันหน่อย โอ้ โอ้โห
โอ้โหโอ้ยพี่เดินเข้าไปพี่เดินได้
เฮ้ยพี่แดนก็ไปเฉยเลย
โอเค
Lucky. My turn.
โอเค โอเค
อ่ะ your turn อ่ะ
Let me get my here.
your turn
Come on. Oh.
Hey, no.
No, you, you hit the other one. Oh, it is. Come on, go, Sophie, go.
No,
มาให้น้อง เร็วให้น้องเล่นตาสุดท้ายแล้วเร็วมาเร็วเร็วเข้าเร็ว
I want to do it here.
เข้าจะเข้าบ้านแล้วมันหนาวแล้วมัน
I would have done.
cold แล้วมัน cold แล้ว
One more time is my turn.
yes okay เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นกันใหม่ เร็ว
You have none. What are you doing?
โอ้โห เดี๋ยวบูซื้อมาให้อีกแล้วเราเข้าเล่นดีๆ เล่นดีๆ เออ เออเออเฮ้ยเฮ้ย โอ้
Oh, my
ฟาว
Forty-nine, forty-nine.
ฟาวไม่ได้แล้ว
One more time is my turn.
No, it's my turn right now, so move. Move, kids. Get out the way. Get out the go back.
ทำไมทำหน้า เอาอีกแล้วครับท่าน
Oh, oh.
เอาอีกแล้วครับท่าน ร้องไห้อีกแล้วไหนร้องไห้ดูหน่อยดิแหม
I got one in โบราณได้อันนึงเข้าไปอีกแล้ว
ไหนเข้าไปในไหน หลุมเลยเหรอ
หนุ่มเลย
อ่ะ ลองโชว์
มีพลังเยอะขึ้น
เออไม่เข้าเลยพี่แดน เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยเกือบ เกือบเหมือนกันนะเกือบ
บอกพี่ตอน
ไปไปเราโก bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อน
บาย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 
เออ bye bye กับพี่แดน หน้าพี่แดนอยู่ไหน
บายบา
หน้าพี่แดน โอ้โหโอ้โหโชว์
ย
บ๊ายบาย
กล้ามโชว์กล้าม
บายบาย
โซฟีโชกัมหน่อยโซโซฟีโชกัม
ไหนโชว์กล้ามโชว์กล้าม
โชกัม
โอ้โห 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 strong strong โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ดีมาก
จูบด้วยจูบด้วยเอออะโชว์ใหม่ดิโอ้โหจุ๊บโอ้โหโอ้ยโดนหัวเอง
Get up.